มันคงเป็นความรักที่ทำให้ตัวฉันยังยืนอยู่ตรงนี้ มันคงเป็นความรักที่ทำให้ใจฉันไม่ยอมหยุดเสียที แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดไปกี่สักทีแต่ว่าความรัก ก็ยังคอยฉันทำแบบนี้ ที่จะให้เธอจนกว่าเธอจะรับ บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉันถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมเธอรอให้ฉันหยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน มันคงเป็นความรักที่เปลี่ยนคำว่าชีวิตให้ฟังดูมีความหมาย มันคงเป็นความรักที่ทำให้การรอคอยเป็นเรื่องง่ายได้ แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดอะไรมากมายแต่ว่าการรอคอยนี้ก็คุ้มเพราะมีเธอเป็นจุดหมาย จะให้เธอจนกว่าเธอจะรับ บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉันถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อมหากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมเธอรอให้ฉันหยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน ในวันที่เธอนั้นไม่มีใคร ในวันที่โลกนี้ทิ้งเธอไป ในวันนั้นหันมามองเธอฉันจะยืนอยู่ตรงนี้ และจะให้เธอจนกว่าเธอจะรับ บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉันถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม หากสุดท้าย เธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมเธอรอให้ฉันหยุดหัวใจ เธอรอให้ฉันหันหลังเดินลับหายไป ได้ยินไหม คงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน มันคงเป็นความรัก
ครับก็เกมวันนี้ก็ต้องยอมรับว่า BEC เทโรมาดีมาก แล้วก็การ marking ของเรามีปัญหานะครับ โดยเฉพาะตั้งแต่แบ็กซ้ายจนถึงแบ็กขวาค่อนข้างที่จะมีปัญหาในการที่จะ mark ติดตัวกับผู้เล่นนะครับ ก็ต้องขอชื่นชมวันนี้ที่ BEC เทโรเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเตรียมตัวมาได้ดี แล้วก็ความสามารถผู้เล่นของ BEC เทโรค่อนข้างที่จะมีความสามารถที่มากกว่าของเรา ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับแฟนบอลที่พาพวกเรากลับบ้านนะครับ ก็ ซึ้งใจจริงๆที่เราสามารถที่จะกลับมามีภาพแบบนี้อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าขอโทษที่ไม่สามารถที่จะ ทำให้ได้3คะแนนนะครับ โดยส่วนตัวของผมเองก็ ยังไม่ท้อนะครับ ก็สู้ต่อเรามาถึงจุดนี้ได้ ผมคิดว่าเราก็ไม่มีอะไรต้องอายใครนะครับ แมตช์หน้านะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นโชคร้ายของทีมต่อไปแน่นอนที่จะต้องมาเจอเราในวันพุธต่อไปนะครับ ก็ขอฝากแฟนๆวันที่ 21 นะครับ วันพุธที่ 21 นี้นะครับ ขอให้มาเชียร์กันเหมือนเดิมนะครับ เราจะไม่ทำให้ผิดหวังซ้ำสองแน่นอนครับ
ก็ฝาก ในฐานะเป็นกัปตันก็ขอฝากขอโทษแฟนคลับที่มาวันนี้มาได้เต็มสนามครับแล้วก็เป็นนัดแรกที่ได้กลับมาแข่งในบ้านอีก พวกผมก็ทุกคนทั้งทีมงานทั้งประธานทั้งรองประธานทั้งโค้ชทั้งสตาฟทั้งผู้เล่นทุกคนก็เต็มที่ที่สุดแล้วครับแต่ว่าในเมื่อผลการแข่งขันมันไม่ออกมาเป็นที่เราคาดหวังไว้ก็ฝากขอโทษแฟนคลับจริงๆที่วันนี้เขามา support มาสนับสนุนทีมได้ดีมากจริงมาเต็มสนามเลยก็วันพุธนี้เจอทีเอ็มพวกผมขอแก้ตัวแล้วกันเอาชัยชนะมาฝากก็ขอให้มาดูกันเยอะๆแบบนี้อีกขอบคุณมากครับครับ
ก็ ต้องก็ เสียใจครับที่ กลับมาเล่นในแม่ฟ้าหลวงทั้งทีก็ไม่สามารถทำชัยชนะได้ก็หวังว่าแฟนยังให้กำลังใจอยู่ครับนัดหน้าเอาใหม่ครับ